ได้หลายอยู่เนอะ ไปมื้อนี้ผลงานเฮาบ่แม่นธรรมดา เนาะ สมัยเลอะสมัยเลอะ หากินปูกินปลาซะแนว มาหากินปูกินปลาอยู่ธรรมชาติโอ้ยสุดยอดธรรมชาติบ้านเฮา ตาดน้อย ตาดน้อยน้อยน้อย ก็ดี บ่เป็นตาย้านปูปลาก็บักหลวงบักหลายนะพี่น้อง สุดยอดธรรมชาติ สุดยอดธรรมชาติเฮา ต่อไปเนาะบ่ได้อย่าขึ้นมาได้ <laughs>
สองตัวแล้ว
โอ้ สองตัวเลย ฮะได้ตัวเดียว ได้ตัวเดียว ดำปลาจับมือละละมือเป้า ลองเบิ้ง นี่ผักกูดอันนี้นะ ผักกูดบ้านเฮา เบิ่งยอดมันก่อน โอ้ผักกุ้มก็มี ผักกุ้มงามจัง โอ้ผักกุ้ม <laughs> ผักกุ้มงาม เนาะ ทั้งผักกุ้มทั้งผักกูด ตอกมันยอดมันก่อน สามตัวแล้ว <laughs> ธรรมชาติทั้งนั้น เอ็ด เที่ยงเก็บอย่างเดียวมานี่ เอาไข่มาหมกเจอปลาหันเสร็จแล้ว โอ้
ใช่ผมเนี่ย
น้ำตบซับพี่น้อง สุดยอดธรรมชาติโอ้ย จากแมนม่วนหาปลาโอ้ยโต่งเอาปลาพี่น้อง เขาแล้วเนอะเขาแล้วเนอะ เขาแล้วเนอะเขาหำโอ้ยเขาหำ
ไปไปหาเรือ
<laughs> บ่ทันปลาแล้วนะ น้ำเอาจนได้เที่ยงตัวเยอะ ตัวโลนึงพุ่นน่ะ <laughs> ธรรมศาสตร์สุดยอดสุดยอดเลย หาปูหาปลากินพี่น้องเอ้ยจะแม่มันคัก โอ้ย ธรรมศาสตร์สุดๆ เนาะ กำลังปีนขึ้นมาในพ่อแล้วสิเต็มคลองแล้ว สิเต็มคลองแล้ว เต็มแล้วเที่ยง โอ้ยผู้เฒ่า ผู้เฒ่าลิ้นหมักโดด <laughs> <laughs> เขาลิ้นหมักโดด อ๋อยอยอขึ้นเบิ้งดูยอขึ้นเบิ้งดู ไปตั้งหันดู เอ้ยยม อ่า ปลาลงไปเลย โอ้ยของแท้ก็มี ไม่ธรรมดา ซ้ำสิกินจ้างกับโบเบิดจ้างกับโบเมิดมือนี่ ซ้ำสิกินจ้างกับโบเมิดพี่น้องเลยได้อยู่จากสี่ห้าโหล โอ้ยซอกเราข่าวมาแก้มก่อน